เฮ้ยเฮ้ย
Oh my god. โอ้ Oh my gosh. โอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว Holy shit. โหน้ำไหลลงมาเลยครับ โอ้ Oh my god. Oh my gosh. โอ้น้ำไหลลงมา โอ้ Oh my gosh. น่ากลัวมาก โอ้ โอ้น่ากลัวมาก เมื่อกี้ ไม่เคยสัมผัสแผ่นดินไหวในไทยมาก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้น่ากลัวมาก ได้ยินเสียงกองแกงทั้งหมดเลย ได้ยินทั้งเมืองเลยอะ
แล้วคนอื่นมาได้ยินเข้าทำไงฮะ
มันร้านเราแล้วเราออกมาสองคนใครจะไม่ได้ยินวะ
ก็แกพูดเสียงดัง
กูนี่ไงที่ได้ยิน เกิดขึ้นวะ
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลย
ใช่ไง เอ๊ะก็ว่าอยู่รถยางอ่อนปะวะ
เรียกว่ายางรั่ว
ทำไมอ่ะ คนลงจากมัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คนลงจากรถกันเต็มเลย
ไม่ใช่แบบยุบลูกยุบลงไปอะไรนะต่างออกเหรอวะ
เรามันลั่น
ลั่นแรงด้วย
โอ้ยดูดิ เวียนหัวแล้วเนี่ย
เอ้ย
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเร็ว
ชิบหาย
ถ่ายวิดีโอเร็ว
เฮียเมาอ่ะ เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้ตึก เฮ้ยทำไมมันแผ่นดินไหวอ่ะ
ได้แต่กลัวกันเอง
ฮะ
ตึกมันสั่นค่ะตึกมันสั่นอยู่ชั้นสูงก็คือโยกเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็เอาคนลงมาก่อนกลัวอัตเตอร์ช็อค
อ๋อ
ใช่ใช่
มันสั่นนานไหมครับตอนนั้น
อุ้ย ก็รู้สึกอะค่ะโยกหลายครั้งอยู่ค่ะ
เหรอ
ใช่
ฮะ
เป็นสัมภาษณ์ของเราเลยอยู่ในห้องผ่าตัด
แล้วมันมีอาการไงไหมตอนนั้นรู้สึกไงไหม
ก็มันก็ เวียนศีรษะมันเหมือนกับ ตึกมันโคลง
เหรอ
ก็เลยต้องอพยพตาม มาตรฐานความปลอดภัย
อ๋อมีการผ่าตัดอะไรอยู่ไหมตอนนั้น
ก็บางห้องมีครับบางเคสที่ยังไม่เริ่มก็ ต้องงดผ่าตัดไปก่อน
อ๋อ
หลานมาหลบดีกว่าเพราะว่าคนไข้อยู่นู่นเต็มเลยฮะไปดูแลคนไข้ด้วย ครับ ย้ายบางส่วนครับเพราะว่าคนไข้ สองชั้นสาม พยาบาล ไปโรงพยาบาลให้ไปดูคนไข้ด้วยนะจ๊ะไปดูด้วยไปดูด้วย
ตอนนี้ก็ยังไม่หมดตอนนี้ก็ยังไหว
ถามว่าเอาแต่เจ้าหน้าที่มาเหรอ
หมอบาส บอกว่าหมอบาสก็คุยว่าคนไข้นี่บางตัวเนี่ยมานี่
โอ้นี่คือรถยนต์โดน คอสะพานรถไฟทับนะครับ เกิด แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับ สะพานซึ่งกำลังก่อสร้างข้ามทางรถไฟ สถานีป่าแดดนะครับและขนาดนี้นะครับ รถยนต์ติดอยู่หลายคัน ดีนะครับที่คนไม่ได้รับคนความบาดเจ็บ รถ10 ล้อ ดีครับ ดีเนาะมาคนมาเจ็บเนาะมันแห้งกันนะนี่10 ล้อ รถเคน นี่คือแค่ผลงานนะครับ